ครับ วันนี้ผมมี Honda Steed สี่ร้อย ซีซี นะครับ มาขายหนึ่งคัน คันนี้เอกสารพร้อมนะครับ ทะเบียนพร้อมนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็จะเป็นแนวเดิมๆนะครับ แต่ว่ามีของแต่งเพิ่มขึ้นมาบ้าง มาดูนะครับ แต่ละจุดนะครับ ช่วงหน้าเนี่ยจะมีตุ๊กตานะครับ สูงประมาณสัก น่าจะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นิ้วประมาณนี้นะครับ กะกะผมไม่ได้วัดนะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำขับสไตล์นะครับ คันนี้ คันนี้เคยมีหน้ากากใหญ่นะครับ แต่ผมถอดออกนะครับ มันผมชอบโล่งๆมากกว่า กระจกใส่ของฮาร์เลย์นะครับ กระจกฮาร์เลย์แท้นะครับ จะมีโลโก้ข้อความตรงนี้ด้วย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า พอดีแดดมันจ้านะครับ ผมมองไม่เห็นโลโก้อยู่ตรงนี้เป็นข้อความตรงนี้ครับ มีโลโก้ฮาร์เลย์ด้วย อันนี้ของแท้นะครับ ซ้ายขวา ส่วนปั๊มเบรกอันนี้ใช้ของใหม่เป็นของเทียมนะครับ แต่ก็ใช้ได้ เพราะว่าเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ ตรงนี้ อ่า ซื้อของเทียมมาใช้นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนชุดซ่อมใหม่ ถ้าเอาของเทียมมาใช้โดยตรงเนี่ย ชุดซ่อมมันจะแข็งนะครับ แล้วมันจะรั่วง่าย อันนี้เปลี่ยนชุดซ่อมแล้วไม่มีปัญหานะครับ ด้านซ้ายก็หูคลัตช์เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนของใหม่ มันจะเงานะครับ พร้อมมือเบรก สวยเลย ปลอกแฮนด์ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ แบบเดิม ไม้เช็ดไม้แต่งลูกเล็กนะครับ ไฟหน้าเดิม ไฟเลี้ยวใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวเดิมใหม่ ซ้ายขวาเลย ด้านนี้อันนี้ชุดหน้าเป็นชุดแผงคอแต่งนะครับ ไม่ไม่ได้เบนนะครับ กว้างขึ้นนะครับ แต่ไม่เบนนะครับ ดูองศานะครับ เห็นไหมครับ แผงคอแต่งนะครับ ชุบโครเมียมบนล่างเลยนี่ครับ แล้วก็ใส่ตัว balance ที่บังโคลนนะครับ นี่เห็นไหมครับ balance โช้คนะครับ ที่บังโคลนบังโคลนหน้าเดิม ล้อเดิมนะครับ ปั๊มเบรกอะไรก็เดิมนะครับ ยางก็พอใช้นะครับ พอใช้ได้ จานดิส โอเคนะครับหนาอยู่ ระบบเบรกไม่มีปัญหานะครับผมลองขี่อยู่สักพักหนึ่งละ ขี่เล่นอยู่ ยังไม่ได้ลงขายวันนี้จะจะลงขายเพิ่งจะพร้อมลงขายนะครับขี่เล่นพักใหญ่ละ บังโคลนหน้านี้ทำเออเลยบอกบังโคลนหน้าทำสีใหม่นะครับสีดำเงา ทำมาใหม่แล้ว ถังน้ำมันก็ทำสีใหม่นะครับของเดิมเป็นสนิม อันนี้ผมเปลี่ยนใบแล้วก็ทำสีใหม่เลย โลโก้เดิมนะครับ คันนี้ใส่เป็นคาบูเดี่ยวนะครับผมฮาร์เลย์เดี่ยวคาบูเดี่ยวฮาร์เลย์นะครับ กรองอากาศฮาร์เลย์ ที่เปลี่ยนนี่ก็คือต้องการความเพราะของเสียงเดินเบารอบเครื่องยนต์นะครับ ไม่ได้ว่า อะไรพิเศษนะคือต้องการแค่นั้นเลย อยากให้เสียงเครื่องยนต์เดินเบาเพราะแค่นั้นเอง การใช้งานก็โอเคอยู่นะมันก็สู้คาบูเดิมไม่ได้แต่มันก็ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับมีจังหวะ ตอนเราเร่งรอบขึ้นมันจะ ต้องค่อยๆบิดนะครับแต่บิดทันทีเลยไม่มันก็จะสะดุดหน่อยนึงแค่นั้นเองแต่เราบิดขึ้นช้าๆไม่เป็นไร ตัวเครื่องเดิม คันนี้เอ่อผมจำไม่ได้เปลี่ยนอะไรบ้างนะเครื่องน้ำมันเครื่องอะเปลี่ยนแล้ว รู้สึกโซ่ราวลิ้นด้วยมั้งที่เปลี่ยนแล้วนะครับ ชุดพักเท้าเป็นชุดพักเท้าแต่งของนอกนะครับ เป็นมีเนียมนะครับอลูมิเนียมเห็นไหมครับนี่ ของจากนอกนะครับไม่ใช่ของทำในบ้านเรานะครับ ตรงรุ่นเลยซ้ายขวา ฝาก็สวยนะครับฝาเครื่องฝาวาล์วก็ยังยังโอเคนะ ฝั่งซ้ายมีตำหนิบ้างนะครับตามการใช้งานตามเวลานะครับ ตามอายุเลย ท่อเป็นท่อแต่งนะครับแต่ว่าทรงเดิม ปลายจะงอหน่อยนึง ต่างกับทรงเดิมแค่นี้แหละครับ เบาะเดิมนะครับไม่ได้หุ้มใหม่ บังโคลนเดิมสีเดิมนะครับ บังโคลนฝาข้างสีเดิม ไฟท้ายเดิมไม่ได้เปลี่ยนครับ ยางหลังก็พอใช้ได้นะครับ คันนี้ภาษียังไม่ขาดนะครับอันนี้ป้ายเก่ายังไม่ได้แกะยังไม่ได้แกะออกนะครับ สีเฟรมยังสวยนะครับ นะครับสีเฟรมพวกนี้ยังสวยนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวหลังนี่ของเดิมนะครับไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแค่ไฟเลี้ยวหน้า โซ่สเตอร์ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าใช้ได้อีกสักพักหนึ่ง ถ้าเปลี่ยนก็จะดีหน่อยนี่มันใกล้จะสุดแล้ว ยังตั้งได้อีก ได้อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย พักเท้าหลังเดิม แผ่นชาร์จเดิมนะครับ ก๊อกน้ำมันอะไรพวกนี้มีปกตินะครับ ก็ประมาณนี้ลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดู อืม นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ไฟเลี้ยวติดครบนะครับ ไฟหน้าสว่างนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรครับ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลย คันนี้ผมขายอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน บาทถ้วนนะครับ ดูรถที่ปากซอยนนทบุรีห้าสิบ ถนนสนามบินน้ำนะครับ โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สาม หก เก้า หก สาม สอง ขอบคุณครับ